ของตัวนี้นะครับจะมีความแตกต่างกัน ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ตัว Standard จะอยู่ที่ ร้อย อันนี้เราดูได้ง่ายคร่าวๆเลยตัว ABS นะครับ ระบบ ABS คืออะไรระบบ สวัสดีครับ ผมช่างคอสกูรูมอไซค์ by ฮอนด้าเอเชียนะครับวันนี้ผมจะมารับเป็นหน้าที่เป็นพิธีกรแทนเนาะแล้วก็อยู่ข้างๆตัวรถนะครับ ตอนนี้ข้างๆตัวผมนะครับจะมีรถสอง สองคันเนาะครับผมซึ่งตัวรถ สอง คันนี้จะเป็นรถ pcx หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกันครับผมแต่จะมีตัวที่เป็นสีน้ำเงินฝั่งซ้ายเนาะจะเป็นตัว Standard ครับผมแล้วก็ในตัวฝั่งขวาจะเป็นตัว ABS ครับผมเราจะมาดูว่า สอง ตัวนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ตรงไหน ก่อนจะไปดูในเรื่องความแตกต่างของตัวรถตัว Standard แล้วก็ตัว ABS นะครับผมจะขอพูดถึงสเปคการใช้งานคร่าวๆก่อน ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดซีซีเป็นระบบ สี่ วาล์ว น้ำหนักของตัว ABS จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ในส่วนตัว Standard จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ส่วนสูงที่ขี่ได้แนะนำตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไป เวลานั่งคร่อมรถแล้วเท้าจะถึงพื้นพอดีแต่ในส่วนคนที่ความสูง ไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หรืออยู่ในราวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เวลานั่งคร่อมแล้วเท้าอาจจะได้มีเขย่งบ้าง แต่เวลาขี่ใช้งานไปสักพัก เราปรับตัวเข้ากับตัวรถมันจะขี่ได้ง่าย ควบคุมได้ง่าย ในส่วนการใช้งานของตัวรถนะครับ ใช้งานได้ทั้งในเมือง แล้วก็ขับออกทริป แล้วก็ขี่ทำงานได้ ขี่ทำงานไปกลับประมาณสัก ยี่สิบ กิโล สามสิบ สี่สิบ กิโลก็ขี่ได้ใช้งานได้ยาวๆทนทานต่อการใช้งานของรถ แล้วก็ในส่วนเบาะนั่งของตัวรถนะครับตัวนี้เขาจะทำมารองรับกับสรีระเราเวลาเรานั่งขับรถทางยาวๆ จะไม่ทำให้เราปวดเมื่อยตามร่างกายเนาะแล้วก็ในส่วนพักเท้าเนาะเท้าเราก็สามารถยืดไปข้างหน้าได้ เพราะว่าพักเท้าเขาทำมาให้รองรับในการยืดเท้าออกไปได้ แล้วก็วางอยู่กับที่ได้ และนี่คือสเปคคร่าวๆนะครับของตัว pcx หนึ่งร้อยหกสิบ อ่าในส่วนต่อไปเราจะมาถึงหัวข้อหลักเนาะว่าอ่า pcx หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว Standard แล้วก็ตัว ABS มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับผม อ่าในส่วนความแตกต่างของตัว ABS แล้วก็ตัว Standard นะครับอาจจะมีความแตกต่างกันที่ไหน อันนี้เราดูได้ง่ายคร่าวๆเลย ถ้าเป็นตัว ABS นะครับเขาจะเขียนโลโก้ชัดเจนเลยว่าระบบ ABS เนาะครับผมอ่าผมขอเสริมนะครับเกี่ยวกับระบบ ABS แล้วก็ตัวธรรมดาเนาะธรรมดาก็เป็นระบบ combine brake อ่าในส่วนตัว ABS เขาจะมีระบบช่วยกระจายแรงเบรกอ่าเวลาเราขี่มาด้วยความเร็วเนาะระบบ ABS ตัวนี้เขาจะกระจายแรงเบรกไปทั้งอ่าล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังครับผมทำให้ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุง่ายๆครับผมตัวนี้คอม combine brake เขาเขาจะไม่มีตัวจับ อันนี้มันจะมองเห็นได้ชัดเจนเลยครับผมอ่าในส่วนต่อมาของตัว Standard แล้วก็ตัว ABS เนาะความแตกต่างต่อมาคือล้อแม็กครับผมล้อแม็กอ่าถ้าเป็นตัวล้อแม็กตัว ABS ครับผมล้อเขาจะเป็นสีทองครับผมแต่ถ้าเป็นตัว Standard ล้อจะเป็นสีดำอ่าในส่วนความแตกต่างต่อมานะครับ จะเป็นที่เบาะ เบาะครับผมถ้าเป็นตัว ABS เบาะเขาจะเป็นสี two-tone เนาะจะมี สอง สีตัดกัน แต่ในส่วนของตัว Standard นะครับจะเป็นเบาะสีดำเลย อ่า แล้วในส่วนต่อมาของความแตกต่างอีกก็คือโลโก้ โลโก้ของเขาตัว ABS เนาะของเขาจะเป็นสีทอง แต่ในส่วนของอ่าตัว Standard ก็จะเป็นสีสีขาวหรือสีโครเมียมอ่าครับผม อ่าพามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ใต้เบาะ อ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าใต้เบาะนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ไหมอ่า ซึ่งใต้เบาะนะครับเขาจะมีความจุอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ลิตรเนาะซึ่งผมได้อ่านำการใส่หมวกกันน็อกไปแล้วเนาะขนาดเป็นหมวกกันน็อกเต็มใบ สามารถใส่ได้เลย หนึ่ง ใบครับผมผมจะมาสรุปอ่าคร่าวๆนะครับระหว่างตัว ABS แล้วก็ตัว Standard ว่ามีความแตกต่างกันที่ตรงไหนอ่ามาดูที่ตัว ABS เนาะตัว ABS นะครับ ซึ่งอ่าตัวเบาะเลยจะมีความโดดเด่นที่เขาออกแบบดีไซน์มาทำเป็นเบาะสี two-tone ครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโลโก้ PCX เนาะที่จะเขาจะทำเป็นสีทองครับผมในส่วนต่อมาก็จะเป็นล้อแม็ก ในส่วนล้อแม็กจะเป็นสีทอง ซึ่งจะแตกต่างกับตัวที่เป็นตัว Standard ตัว Standard ล้อแม็กเขาจะเป็นสีดำอ่า ในส่วนต่อมาที่ตัว ABS ก็คือตามตามที่เราแนะนำไปเลย ระบบ เบรก ABS เขาจะมีมาให้ ซึ่งในระบบ ABS ตัวนี้นะครับ มันจะมีความปลอดภัยสูง ซึ่งตัวระบบ ABS ตัวนี้อ่ะถ้าเกิดใครที่ยังลังเลว่าจะดูเป็นตัวไหนของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ว่าจะซื้อเป็นตัวธรรมดาหรือตัวท็อปหรือตัว ABS อย่างนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัว ABS เพราะว่าตัวนี้จะให้ฟังก์ชันที่มีลูกเล่นอีกเยอะเนาะ อย่างเช่น ตัวนี้เขาจะให้มาเป็นระบบควบคุมแรงเบรกหรือ traction control ที่เพิ่มมาจากตัวธรรมดา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังลังเลที่กำลังมองหา PCX ระหว่างตัว Standard แล้วก็ตัว ABS เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกซื้อ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกูรูมอไซค์ by ฮอนด้าเอเชีย ถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวรถรุ่นไหน รุ่นอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกที่ด้านล่างได้สำหรับผมช่างคอสขอขอบคุณครับ